สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อาชิจะมารีวิวนี่เลยนะครับ เครื่องกรองน้ำอัจฉริยะของ Xiaomi นะครับ รุ่น 600G นั่นเองนะครับ เป็นเครื่องกรองน้ำ นี่ครับระบบ RO นะครับเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะครับ นี่เครื่องเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะติดตั้งยังไงนะครับ เดี๋ยวยังไงลองดูนะครับ นี่อันนี้เป็นคู่มือนะครับ นี่คู่มือต่างๆ จะเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมา ติดตั้งแล้วก็กรองน้ำไปพร้อมกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับ ก็จะมี นี่หัวก๊อกนะครับสเตนเลสนะครับ อย่างดีนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีอะไรอีก มีพวกน็อต พวก สกรูต่อข้อต่อน้ำเข้าด้านล่างนะครับ ข้างในก็จะมีไส้กรองนะครับ เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 นะครับ เราแกะดูด้านล่างนะครับ อันนี้ถ่ายมือเดียวนะครับ มันจะหวั่นไหวนิดนึง นี่นะครับ ไส้กรองสามารถที่จะหาซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ นี่นะครับ มี4 step นะ มีเบอร์ 1 อันนี้เบอร์ 1 นะครับ นี่ น้ำหนักรุ่นนี้ประมาณ 12 กิโลกรัมนะครับ พื้นที่ใช้วางแบบนิดเดียวนะครับ รุ่นตั้งโต๊ะนะครับ นี่กรองรุ่นที่ 3 นะครับ การใช้งานสามารถ ผ่านแอป Mi Home ได้เลยนะครับ เดี๋ยววิธีการต่อนะครับ Mi Home เดี๋ยวชีจะลงไว้ใต้คลิปนะครับ ไปลองกันทำดูง่ายดายนะครับ ง่ายดาย สามารถที่จะวัดคุณภาพน้ำขณะกรองน้ำได้เลยนะครับ ควบคู่กับที่ตรวจน้ำ ได้เลยนะครับ นี่ชีก็บิดลงไปได้แล้วนะครับ เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เรียบร้อยนะครับ หมุนเข้าไปได้ง่ายมากเลยนะครับ นี่ อันนี้ต่อน้ำเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แค่หมุนปุ๊บก็เข้าได้เลยนะครับ กับที่หัวกรองน้ำที่เขาให้มาด้านล่างนะครับ นี่อันนี้เป็นสายทิ้งนะครับ สายทิ้งสีเทา ขาวใหญ่นะครับ คือต่อกับก๊อกน้ำ ง่ายดายมากเลยทุกคน นะครับ สามารถที่จะติดตั้งเองได้เลย อันนี้เป็นไฟสำหรับ ก๊อกน้ำนะครับ นี่ ที่ต่อนะครับนี่ สายนี้คือสายน้ำนะครับ น้ำดื่มนะครับที่ต่อกับก๊อกนะครับนี่ อันนี้จะแบบสายพันระยงระยางนิดนึงนะครับ พอใส่ไส้กรองเรียบร้อยนะปิดฝาได้เลยแล้วก็เสียบปลั๊กสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ นี่แต่ต้อง ลงแอป Mi Home ก่อนนะครับ แล้วก็ต่อ Wi-Fi นะครับเชื่อมต่อกับเครื่องนิดนึง นะครับจะได้วัดคุณภาพน้ำไปพร้อมกันนะครับ นี่ ต่อเรียบร้อย นี่เครื่องก็เดินแล้วนะครับ ปกติไฟตรงนี้จะเป็นสีฟ้าก็คือสามารถที่จะทานได้ถ้าสีส้มยังไม่สามารถทานได้นะครับเดี๋ยวอาชีจะวัดคุณภาพน้ำไปพร้อมๆกันเลยนะครับอันนี้เป็นน้ำที่มาจากผ่านการกรองแล้วนะครับอาชีจะใช้ที่วัดของ Xiaomi ที่ซื้อเพิ่มเติมมานะครับ นี่คุณภาพน้ำวัดลองวัดดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ นี่กดแล้วก็ จุ่มได้เลยนะครับเห็นจะเห็นเลขไหม โอเค นะครับสามารถรับประทานได้นะครับ แต่ที่จะรอให้มันประมาณสักเลข2ตัวครับ10กว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ จะรับประทานนะครับสามารถดื่มได้เลยนะครับ งั้นเรามาลองดู คุณภาพน้ำนะครับ ที่มาจากก๊อกประปาบ้างไหมดีกว่าไหม อันนี้ก็ยังได้เท่าไหร่อ่ะ19ใช่ไหม12 17อ่ะเนี่ย ตอนนี้ดื่มได้เลยนะครับดื่มได้แล้วนะครับ นี่คุณภาพน้ำดื่มเลยทุกคนระบบ RO ดีเยี่ยมนะครับ ถ้าไส้กรองมีปัญหายังไงสามารถเราเลื่อนตรงแอปครับMi Home มันจะมีให้ดูว่าตอนนี้ไส้กรอง 100% 70% 30% อะไรเงี้ยเปลี่ยนถึงเวลาเปลี่ยนอย่างเงี้ยมันอธิบายได้หมดเลยอันนี้คือน้ำที่มาจากก๊อกนะครับ ที่ลองใช้ที่วัดดู ค่านี่300ทานไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเป็นนิ่วนะครับ อันนี้คือน้ำประปานะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ ติดตั้งง่ายนะครับรุ่น Xiaomi 600G นะครับดีเยี่ยมประมาณ 10,000 บาทนะครับทุกคนหาซื้อได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะครับแล้วก็อันนี้ ที่วัดนะครับ 200-300 หรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดนะครับนี่ รุ่นตั้งโต๊ะอาชีสามารถที่จะเก็บเรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ต้องให้มีสายโยงระยางนี่โอ้โหเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนี่เยี่ยมนะครับกริ๊ง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ชีด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ